สุดยอดเครื่องมือช่างอเนกประสงค์ ขอแนะนำ สว่านโรตารี่ไร้สาย OSUKA รุ่น OCRH แปดห้าสอง เอ็ม หนึ่ง รุ่นใหม่ แบตอึดแรงขึ้น พร้อมให้คุณลุยทุกงานหนักได้อย่างสบาย มีให้เลือกทั้งแบบครบชุดพร้อมใช้งาน และเฉพาะตัวเครื่อง มีให้เลือก สอง รุ่น ชุดพร้อมใช้ สว่านโรตารี่ แบตเตอรี่ สี่จุดศูนย์ แอมป์ แท่นชาร์จ ดอกสว่านเจาะปูน สาม ขนาด ดอกสกัดปูน สอง แบบ ที่เก็บฝุ่นครบจบในกล่องเดียว เฉพาะตัวเครื่อง สำหรับใครที่มีแบตเตอรี่ OSUKA อยู่แล้ว คุ้มค่าสุดๆ มอเตอร์ไร้แปรงถ่าน ทนทานกว่าเดิม สอง เท่า แรงดี มอเตอร์ไม่ไหม้ แรงกระแทก สองจุดห้า จูล เจาะสกัดปูนได้อย่างรวดเร็ว ความเร็วรอบ ศูนย์ถึงหนึ่งพันสองร้อย อาร์ พี เอ็ม ปรับความเร็วได้ตามต้องการ สาม ระบบในเครื่องเดียว เจาะธรรมดา เจาะกระแทก สกัดครอบคลุมทุกงาน ดีไซน์กระทัดรัด จับถนัดมือ ทำงานในที่แคบได้คล่องตัว Smart Controller เครื่องร้อนตัดไม่ไหม้ มั่นใจทุกการใช้งาน แบตเตอรี่ Ultra Cell บวก อึดทน ใช้งานได้นาน ไม่เสื่อมง่าย พร้อมไฟเช็คสถานะ OSUKA Multi Power บวก แบตก้อนเดียวใช้ได้กับสินค้า OSUKA มากมาย ไม่ต้องมองหาสว่านหลายตัวให้วุ่นวาย OSUKA OCRH แปดห้าสอง เอ็ม หนึ่ง ตอบโจทย์ทุกงานเจาะสกัดของคุณ เลือกชุดที่ใช่แล้วสั่งซื้อเลย แรง ทนทาน คุ้มค่า พร้อมลุยทุกงานหนัก
สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ คิว อาร์ Code นี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ